สวัสดีครับผม อ่า หนูทดลอง Lazada มาอีกแล้วครับผม ก็เหมือนเคยครับผม รีวิวสินค้าจาก Lazada นะครับผม รีวิวมันทุกอย่าง รีวิวแบบบ้านๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลรีวิวได้ คราวนี้ก็สั่งไอ้นี่มานะครับเนี่ย เป็น ขลุ่ยครับ เป็นขลุ่ยจีน ขลุ่ยจีนจะมีแบบ อ่า หลายแบบนะครับผม ก็มีแบบที่เป็นขลุ่ยผิว อ่า ขลุ่ยแบบว่ามี มี เขาเรียกอะไรล่ะ มีลิ้นนะครับผม เหมือนขลุ่ยน้ำเต้าขลุ่ยอะไรพวกนี้นะครับผม หรือหลายๆอย่าง แล้วก็ขลุ่ยที่มีลิ้นแบบโบราณแบบนี้ จะคล้ายๆกับขลุ่ยเพียงออบ้านเรา แต่จะสั้นกว่าหน่อยนะครับผม ราคาแค่ยี่สิบบาท ทีนี้จะมาลองเทสกันว่า ยี่สิบ บาทนี้คุณภาพเป็นยังไง มันไม้ก็เบาดีนะครับผม ก็ดีไซน์ก็ตาม original ครับผม ตาม traditional นะครับผม แต่ว่าแบบดั้งเดิมนะ แต่ว่า ไม้ก็โอเคแล้วครับ ความคงทนก็แบบไม้ ราคาแค่ยี่สิบบาท เดี๋ยวฟังเสียงกันว่าเป็นไงบ้าง เป่าไม่ดีเนี่ย อาจจะไม่ใช่เพราะขลุ่ยก็ได้ อาจจะเพราะผมก็ได้ ผมไม่ได้เป่าขลุ่ยนานแล้ว อ๋อ ลืมปิด ตรงนี้ เป่าลำบากไม่ได้เป่านะ ความจริงก็เป่าดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป่านาน ก็ลมก็ไม่ค่อยดี นะ ก็คุมเสียงไม่ค่อยได้ แต่โดยรวมแล้วก็คือดีนะครับ ถ้าคนที่เป่าคล่องนะก็อาจจะเป่าได้เพราะก็ได้ ผมคุมลมไม่ค่อยได้ แต่ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ไม่กินลมมาก เป่าไม่เหนื่อย เป็นขลุ่ยที่ ผมว่าโอเคนะ ยี่สิบบาท พกพาสะดวก ใครที่สนใจแบบดนตรีโบราณโบราณนะครับ แล้วก็อยากมีอะไรเงี้ยง่ายๆ ราคาถูกๆคือ คือจริงๆ ยี่สิบบาทนี่คือร้านที่ผมเจอนะ คือผมเจอเนี่ย ห้าสิบบาท สามสิบบาท สี่สิบบาท หลายร้านเลย สิบเก้าบาท ก็มี ไอ้ตัวนี้น่าจะ สิบเก้าบาท ถ้าจำไม่ผิด เออ ใช่ มี ยี่สิบบาท ยี่สิบ สิบเก้า นะ ผมซื้อประมาณนี้แหละ ก็คือถูกที่สุดแล้ว น่าจะ สิบเก้าบาท ใช่ ก็เลยลองดู ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าผ่าน ใครสนใจนะครับผม Lazada มีขาย ร้านไหนไม่บอกหากันเอาเองนะครับ ไม่ได้มาโฆษณาแค่มาบอกให้รู้ว่ามีของแบบนี้ในจักรวาลนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่สละเวลาดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม